สวัสดีมากครับ วันนี้ขออนุญาตเปิดให้บูชาพระพุทธชินราชอินโดจีนปี 2485 นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ต้อบัวเล็บช้างนะครับ ผิวพรรณสวยฮะ ข้างหนาปึกเนี่ยครับ นี่ฮะ ลองชมหน้าดู พระพักตร์สวยงามครับ นี่ฮะ ดูง่ายตามซอกมีขี้เบ้าชัดเจนฮะ นี่ ด้านข้างรอยประกบ รอยตะไบชัดสวยงามครับ นี่ฮะ โค้ดชัดๆ ครับผม คุดสวยชัดเจน นี่ครับ คุดชัดๆ อกเราสวยๆ ธรรมจักรชัดๆ สวยๆ นะฮะ เปิดอยู่ที่ 18,500 ครับ พร้อมส่งอีเมลนะครับ ประกันแท้ยันโลกแตกครับผม